งานมหามงคลครั้งยิ่งใหญ่ที่ทุกคนพลาดไม่ได้กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ขอเชิญชวนร่วมทำบุญเมือง ฉลอง 557 ปี เมืองนครราชสีมา ตักบาตรพระ 10,000 รูป น้อมถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถและสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อีกทั้งอุทิศส่วนกุศลแด่ท่านท้าวสุรนารี และเหล่าบรรพบุรุษของเรา รวมถึงผู้มีอุปการะคุณต่อประเทศชาติ พระพุทธศาสนา และแผ่นดิน วันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที ณ บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี สามารถร่วมสนับสนุนหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 093-059-1806 และ 063-491-5655 มาร่วมกันสร้างบุญเสริมมงคลให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ในงานบุญใหญ่ตักบาตรพระ 10,000 รูป ทำบุญเมืองฉลอง 557 ปี เมืองนครราชสีมา